สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะเมื่อคืนเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะอินเตอร์มิลานหวานเจี๊ยบอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับไม่พอแค่นั้นนะครับตัวอื่นในครอบครัวครับโอเวอร์ลียงนะครับชุดโครงการสองโครงการสี่นะครับมาครบนะฮะรวมถึงรายการของฟุตบอลสดกันด้วยนะครับผมนะหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมนะยังไม่ได้เข้ามารุยกันนะครับผมนะในครอบครัวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพื่อนๆกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับผมนะให้ได้ติดตามกันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังลุยสดกันนะครับผมนะในฟุตบอลรอบหนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่แหละนะครับผมนะฮะส่วนหน้าช่องของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับนะจะมีเพียงแค่คิงเดียวเท่านั้นนะครับผมนะเป็นฟุตบอลอ่าในรอบ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับคุณผู้ชมครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นะครับเลเวอร์คูเซ่นวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอร์เบไลป์ซิกบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับจากสถิติในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับผมนะเลเวอร์คูเซ่นได้ชัยมาทั้งในบ้านและนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับฟอร์มล่าสุดของเลเวอร์คูเซ่นครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอกบ้านเนี่ยได้ชัยมาสองนัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะจากทางด้านของมือเซนกลัดบัตนะครับผมนะฮะแล้วก็ทางด้านของคันไซส์เยนาอันนี้รู้สึกจะเป็นทางด้านของฟุตบอลถ้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือได้ชัยมาโดยตลอดนั่นแหละนะครับจะเสมอกับทางด้านของสตุตการ์ดเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมนะฮะส่วนในด้านของทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับไลป์ซิกของเราเนี่ยเล่นนอกบ้านก็เป็นฟอร์มเสมอนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นฟอร์มได้ชัยครับคุณผู้ชมครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะก็ผลงานก็ดูดีนะครับผมนะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้นะครับด้วยการเปิดตัวของเรวูเซนครับคุณผู้ชมครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดห้า นะครับผมนะฮะค่อนข้างจะบังคับนะครับผมนะให้ทางด้านเจ้าบ้านได้ชัยอยู่แล้วนะครับผมนะด้วยฟอร์มการเล่นอะไรหลายๆอย่างครับสถิติ head to head นะครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าเลเวอร์เซนวันนี้นะครับผมนะจัดในบ้านแน่นอนนะครับผมนะเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวเลเวอร์คูเซ่นครับคุณผู้ชมครับนะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หวานเจี๊ยบแน่นอนสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ